สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเข้าค่ายอบรมดัดนิสัยกลางป่าแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าในป่าแห่งนี้มีตัวประหลาดที่ดักรอเล่นงานพวกเขาอยู่เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปติดตามรับฟังได้ในคืนผวาป่าไร้เงาหนังปี สองพันยี่สิบ เริ่มเรื่องมาที่บุรุษไปรษณีย์ที่กำลังปั่นจักรยานไปส่งจดหมายแต่เมื่อเขาไปถึงที่บ้านหลังหนึ่งมันกลับไม่มีเสียงของใครตอบกลับมาเลยทั้งๆที่ภายในบ้านมีหญิงแก่อยู่คนหนึ่งบุรุษไปรษณีย์ก็คิดว่าบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่เขาเลยจะกลับออกไปแต่ทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดดังออกมาจากห้องใต้ดินด้วยความอยากรู้อยากเห็นชายคนนี้จึงตัดสินใจดึงแผ่นไม้ออกและทันใดนั้นก็มีอะไรสักอย่างดึงร่างของเขาลงไปและหนังก็ตัดไปเลยนะครับจนเวลาผ่านไปสามสิบปีเราจะได้เห็นค่ายอบรมค่ายหนึ่งซึ่งค่ายนี้มีหน้าที่อบรมและบำบัดกลุ่มคนที่ติดมือถือหรือว่าติดโซเชียลเมื่อมาถึงทางค่ายก็จะขอยึดโทรศัพท์ก่อนเลยอันดับแรกคนที่มาอบรมในวันนี้ถือว่าเยอะมากๆส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กที่โดนพ่อแม่ลงโทษเพราะว่าติดมือถือมากเกินไปเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเจ้าของค่ายก็เรียกเด็กๆทุกคนมาประชุมก่อนเริ่มการอบรมผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าพวกเธอถูกส่งตัวมาที่นี่เพราะว่าพวกเธอติดมือถือมากเกินไปแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าพวกเราจะบำบัดเธอเองเราจะพาพวกเธอไปใช้ชีวิตในป่าโดยไร้โทรศัพท์ไร้เทคโนโลยีเราจะพาทุกคนไปอยู่ในป่าใช้ชีวิตในป่าจนกว่าจะจบการฝึกหลังจากนั้นทางค่ายก็ให้เด็กๆสุ่มจับหมายเลขว่าตัวเองเนี่ยจะได้อยู่กลุ่มไหนแต่ละกลุ่มถึงจะแตกต่างกันแต่ก็มีจุดมุ่งหมายเหมือนกันคือการผจญภัยในกลางดึกทุกคนก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมในวันพรุ่งนี้ผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าโซชาเธอไม่เหมือนคนอื่นเธอชอบเก็บตัวเงียบและไม่พูดจากับใครสาเหตุก็เพราะว่าพ่อกับแม่และน้องสาวของเธอตายในอุบัติเหตุรถชนนะครับและหนังก็ตัดมาที่บ้านหลังเดิมที่เราเห็นเมื่อตอนต้นเรื่องหญิงแก่เจ้าของบ้านเธอพยายามดึงซากของหมูป่าลงไปในห้องใต้ดินราวกับว่าเธอเลี้ยงตัวอะไรไว้แต่ด้วยความแก่เธอจึงพลาดตกลงไปในห้องใต้ดินและถูกตัวประหลาดในนั้นฆ่าตายหลังจากนั้นเจ้าตัวประหลาดมันก็เอื้อมมือมาหยิบกุญแจเพื่อที่มันจะสามารถหนีออกไปด้านนอกได้และรุ่งเช้าก็มาถึงเด็กๆทุกคนกำลังเตรียมตัวเพื่อออกเดินทางในตอนนั้นเองบาทหลวงก็เข้ามาที่นี่เป็นบาทหลวงที่โคตรจ้าบเลยนะครับขับรถเบนซ์ซะด้วยจากนั้นบาทหลวงก็สวดอวยพรให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยในการฝึกครั้งนี้และยังไม่จบแค่นั้นบาทหลวงยังพรมน้ำมนต์ใส่โทรศัพท์ของเด็กๆด้วยเพราะบาทหลวงเชื่อว่าโทรศัพท์เนี่ยเป็นปีศาจที่จะนำพาความชั่วร้ายมาหาเด็กๆและนี่ก็คือกลุ่มตัวละครเอกของเรื่องนะครับเรียงจากทางซ้ายดาเนียลพ่อหนุ่ม skinhead ยูเล็กหนุ่มแว่นโซชาสาวน้อยผู้มีปมกับชีวิตอาเนียล่าแม่สาวสุดแซ่บและคนสุดท้ายบาเทคเกหนุ่มสุดหล่อส่วนผู้หญิงคนนี้เธอมีชื่อว่าอีซาเธอเป็นครูฝึกและเธอจะพาทุกคนไปผจญภัยในครั้งนี้ จากนั้นทุกคนก็เริ่มออกเดินทางเข้าป่าซึ่งพวกเขาไม่รู้เลยว่าในป่ามีอะไรดักรอพวกเขาอยู่ระหว่างการเดินทางยูเล็กก็เข้าไปทักทายโซชาเพราะว่าเขาสนใจอยากจะคุยกับเธอตั้งแต่มาที่นี่แล้วและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะเข้ากันได้ดีด้วยส่วนดาเนียลพี่แกก็มองก้นอาเนล่าตลอดทางเลยสงสัยจะชอบบาเทคก็เห็นว่าไอ้ดาเนียลมันจะหื่นเกินไปแล้วบาเทคก็เลยพูดจากวนโอยจนดาเนียลทนไม่ไหวผลักเขาตกเนินไปเลยจากเหตุการณ์เมื่อกี้บาเทคได้แผลเลยนะครับสมน้ำหน้าอย่าไปกวนโอยคนอื่นดีนักครูฝึกก็รีบเข้ามาทำแผลให้ทันทีแต่พอทำเสร็จแล้วครูฝึกดันลืมพกมีดมาเลยตัดผ้าพันแผลไม่ได้แต่ก็ยังโชคดีเพราะว่าโซชาเธอพกมีดมาด้วยครูฝึกก็ตกใจเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าจะมีคนเตรียมพร้อมขนาดนี้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยทุกคนก็จะออกเดินทางกันต่อส่วนบาเทคกับดาเนียลก็ขอโทษกันและปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแต่ก่อนจะออกเดินทางยูเล็กก็ขอตัวไปเยี่ยวแป๊บหนึ่งทันใดนั้นเองเขาก็ได้เจอกับซากกวางขนาดใหญ่ที่นอนตายอยู่ตรงนั้นสภาพของมันเละมากเมื่อครูฝึกเข้ามาตรวจสอบเธอก็บอกว่าลักษณะการตายเนี่ยไม่ใช่ฝีมือของนายพรานแน่นอนแต่มันเป็นฝีมือของสัตว์ร้ายเพราะฉะนั้นทุกคนระวังตัวไว้ด้วยในตอนนั้นเองโซชาเธอก็เห็นอะไรบางอย่างและเธอก็ตกใจมากเพราะว่าสิ่งที่เธอเห็นมันคือมือของตัวอะไรสักอย่างและมันก็หายไปเมื่อไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็ออกเดินทางกันต่อเดินทางไปได้สักพักทุกคนก็ถึงจุดหยุดพักและเริ่มกางเต็นท์นอนของตัวเองจนเวลาผ่านไปจนถึงตอนกลางคืนทุกคนก็ตั้งแคมป์ไฟและผลัดกันพูดเรื่องราวของตัวเองยูเล็กก็บอกว่าเขาเป็นเด็กติดเกมเขา stream เกมในช่อง YouTube มีคนติดตามเขา เก้าแสน กว่าคนแต่กลับกันพ่อกับแม่ของเขาไม่สนับสนุนพ่อกับแม่ก็เลยส่งเขามาที่นี่เพื่อบำบัดในตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะครับทุกคนจึงหยุดกิจกรรมทั้งหมดและเข้านอนในขณะที่ทุกคนกำลังนอนหลับดาเนียลก็แอบออกมาดูดบุหรี่ด้านนอกอาเนล่าก็แอบตามออกมาด้วยแถมยังขอดูดบุหรี่อีกทั้งสองคนคุยกันไปสักพักก็ถูกใจกันซะงั้นก็เลยมีเซ็กกันตรงนั้นเลยเมื่อเสร็จกิจกรรมอาเนล่าเธอก็ขอตัวไปนอนก่อนส่วนดาเนียลพี่แกก็ยังนอนอยู่ที่เดิมแถมยังเอาโทรศัพท์ที่แอบพกมาขึ้นมาเล่นอีกต่างหากในขณะที่ดาเนียลกำลังนอนเขี่ยโทรศัพท์อย่างเพลิดเพลินก็มีชายร่างใหญ่เดินมาลากตัวของเขาไปหน้าตาของมันอัปลักษณ์มีตุ่มพุพองเต็มไปหมดมันจับร่างของดาเนียลฟาดใส่ต้นไม้อย่างแรงจนดาเนียลตายคามือของมันเมื่อรุ่งเช้ามาถึงทุกคนต่างสงสัยว่าดาเนียลหายตัวไปไหนอาเนล่าก็บอกว่าเมื่อคืนเธอนั่งคุยกับดาเนียลอยู่ตรงนี้แต่หลังจากนั้นเธอก็กลับเข้าไปนอนนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเห็นดาเนียลโซชาเธอสังเกตเห็นรอยเลือดที่ต้นไม้เธอจึงเรียกทุกคนมาดูแต่ครูฝึกกลับคิดว่ามันไม่ใช่เลือดมันเป็นแค่ยางของต้นไม้เท่านั้นแต่สุดท้ายพวกเขาก็ต้องตามหาดาเนียลให้เจออยู่ดีครูฝึกจึงวางแผนจะให้บาเทคกับอาเนล่ารออยู่ที่นี่เผื่อดาเนียลกลับมา ส่วนคนที่เหลือก็เข้าไปในป่ากับครูฝึกเพื่อตามหาดาเนียลยูเล็กจึงออกความคิดเห็นเราอยู่รวมกันดีกว่าถ้าแยกกันเราอาจจะตายเหมือนในหนังฆาตกรก็ได้แต่ก็นั่นแหละครับไม่มีใครสนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสามคนเดินเข้าไปในป่าเรื่อยๆจนไปเจอบ้านของตัวประหลาดสภาพของบ้านมันน่ากลัวมากภายนอกเต็มไปด้วยกระดูกของสิ่งมีชีวิตและกลิ่นเหม็นเมื่อทั้งสามเข้าไปในบ้านพวกเขาก็ไปเจอกับห้องใต้ดินสองสาวไม่รอช้ารีบลงไปสำรวจทันทีโดยปล่อยให้ยูเล็กดูต้นทางให้เมื่อทั้งสองลงไปด้านล่างพวกเธอก็เจอกับศพของคนมากมายรวมถึงศพของดาเนียลก็อยู่ในนี้ด้วยในเวลาเดียวกันนั้นตัวประหลาดเจ้าของบ้านมันก็กลับมาแล้วทั้งสามคนจึงรีบลงไปด้านล่างเพื่อซ่อนตัวแต่ก็นั่นแหละครับซ่อนที่ไหนไม่ซ่อนมาซ่อนในห้องทำงานของมันเจ้าตัวประหลาดมันก็เดินลงมาที่ห้องใต้ดินพอดีถือว่ายังโชคดีเพราะว่ามันมีช่องเล็กๆที่สามารถปีนหนีออกไปได้ยูเล็กกับโซชาจึงปีนหนีออกไปก่อนในขณะที่ครูฝึกกำลังจะปีนหนีเสียงโทรศัพท์ของดาเนียลก็ดังขึ้นครูฝึกจึงเปลี่ยนใจจะกลับเข้าไปเอาโทรศัพท์เพราะเธอคิดว่าเธอสามารถสู้กับตัวประหลาดได้แต่ก็นั่นแหละครับแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวคงจะสู้ไหวสุดท้ายเธอก็โดนตัวประหลาดฆ่าตายคอขาดเลยยูเล็กกับโซชาไม่รอช้ารีบวิ่งหนีเข้าป่าทันทีในตอนนี้ยูเล็กเขากำลังประสาทเสียเขาทำอะไรไม่ถูกแล้วโซชาก็เลยตบหน้าไปทีนึงเพื่อเรียกสติโซชาก็บอกว่าเราต้องตั้งสติเราจะเดินทางกันต่อจนกว่าจะมีคนมาช่วยในส่วนของบาเทกกับอาเนล่าที่กำลังนั่งรออยู่ที่แคมป์ทั้งสองกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องราวในชีวิตแต่ทว่าในตอนนั้นอาเนล่าก็ตายซะแล้วเธอถูกตัวประหลาดใช้แท่งเหล็กแทงทะลุปากตายบาเทคเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็รีบวิ่งหนีเข้าป่าทันทีในส่วนของยูเล็กกับโซชาทั้งสองคนก็ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งกลางป่าและก็โชคดีเพราะว่าบ้านหลังนี้มีคนอยู่ทั้งสองคนรีบบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ชายคนนี้ฟังแต่ผู้ชายคนนี้กลับไม่ตกใจอะไรเลยชายคนนี้ก็บอกว่าเขาเคยเจอพวกมันมาแล้วพวกมันมีสองตัวเป็นพี่น้องกันมิหนำซ้ำมันยังเอาขาสองข้างของเขาไปด้วยสรุปแล้วชายคนนี้ก็คือบุรุษไปรษณีย์เมื่อสามสิบปีก่อนนะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่ต้นว่าต้นเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเมื่อนานมาแล้วมีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่งมีแม่หนึ่งคนและลูกชายฝาแฝดอีกสองคนในวันนั้นมีอุกกาบาตตกลงมาและระเบิดกลางท้องฟ้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นเด็กฝาแฝดสองคนจึงรีบวิ่งไปดูด้วยความซุกซนสองพี่น้องจึงเก็บเอาเศษอุกกาบาตเนี่ยกลับบ้านไปด้วยในกลางดึกคืนนั้นเองก็มีของเหลวอะไรบางอย่างไหลออกมาจากเศษอุกกาบาตและเข้าไปสิงร่างของสองพี่น้องจนสองพี่น้องเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์และเริ่มจับสิ่งมีชีวิตมากินเป็นอาหารคนเป็นแม่เมื่อเห็นแบบนั้นก็รีบขังลูกๆของเธอไว้ในห้องใต้ดินทันทีเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นและลูกของเธอเองชายคนนี้ก็เล่าต่อว่าผู้หญิงคนนั้นเลี้ยงลูกของเธอไว้ในห้องใต้ดินจนเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าผู้หญิงคนนั้นก็เสียสติและกลายเป็นบ้าผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอย่าออกไปไหนเลยอยู่ที่นี่แหละปลอดภัยที่สุดแต่ทั้งสองคนทำแบบนั้นไม่ได้พวกเขาตัดสินใจจะกลับไปที่บ้านหลังนั้นเพื่อไปเอาโทรศัพท์ของดาเนียลและโทรไปขอความช่วยเหลือ ในส่วนของบาเทคหลังจากที่เขาหนีเข้าไปในป่าเขาก็ไปเจอกับโบสถ์แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะมีคนอยู่ถือว่ายังโชคดีเพราะว่าบาทหลวงก็อยู่ในนั้นบาเทคจึงรีบขอความช่วยเหลือแต่เรื่องราวกลับพลิกผันบาทหลวงทำร้ายบาเทคจนสลบและจับเขามัดเอาไว้สรุปแล้วบาทหลวงเป็นพวกโรคจิตชอบทำร้ายเด็กวัยรุ่นนะครับเพราะบาทหลวงคิดว่าไอ้พวกเด็กสมัยใหม่มันโดนปีศาจครอบงำแต่จากนั้นไม่นานบาทหลวงก็โดนตัวประหลาดที่ตามมาฆ่าตายโดยการบีบหัวและใช้นิ้วจิ้มตาบาเทคจึงใช้โอกาสนี้แก้มัดให้ตัวเองและหนีออกมาจากที่นั่นตัดกลับมาที่โซชากับยูเล็กทั้งสองคนมาถึงที่บ้านของตัวประหลาดแล้วทั้งสองจึงเริ่มวางแผนว่าจะเข้าไปเอาโทรศัพท์ยังไงยูเล็กก็เลยอาสาเขาจะไปล่อมันออกมาจากบ้านเองเพื่อถ่วงเวลาให้โซชาเนี่ยเข้าไปเอาโทรศัพท์ด้วยความกล้าหาญในครั้งนี้โซชาปลื้มมากนะครับเธอก็เลยจุ๊บแก้มไปทีนึงยูเล็กถึงกับยิ้มไม่หุบเลยทีเดียวมีกำลังใจขึ้นมาเต็มร้อยจากนั้นยูเล็กก็ไปเคาะประตูบ้านเพื่อเรียกตัวประหลาดออกมาและเป็นไปตามแผนนะครับตัวประหลาดมันเดินตามเสียงเคาะประตูออกไปโซชาจึงใช้โอกาสนี้รีบเข้าไปหาโทรศัพท์แต่ว่าตัวประหลาดมันก็ไม่ได้โง่นะครับมันกลับลงมาเช็คที่ห้องใต้ดินโซชาก็เลยโดนมันเล่นงานจนสลบไปและหลังจากนั้นมันก็หันไปเล่นงานยูเล็กต่อโดยการใช้มีดแทงท้องเขาจนตายจนเวลาผ่านไปเมื่อโซชารู้สึกตัวตื่นขึ้นเธอก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกล่ามโซ่เอาไว้โซชาไม่รอช้ารีบใช้โทรศัพท์ของดาเนียลเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าโทรศัพท์แบตหมดซะงั้นในเวลาเดียวกันนั้นตัวประหลาดสองพี่น้องพวกมันก็กำลังพักผ่อนอยู่ชั้นบนนะครับโซชาก็เห็นว่าโอกาสนี้เหมาะจะหนีเธอจึงใช้มีดพกงัดแงะกุญแจที่ล็อกเธออยู่และมันก็สำเร็จแต่โซชากลับเปลี่ยนความคิดถ้าเธอหนีเนี่ยเธอก็ต้องหนีตลอดไปแต่ถ้าเธอฆ่าพวกมันเรื่องก็จบโซชาตัดสินใจหยิบมีดมาเชเต้ของตัวประหลาดขึ้นมาและกลับขึ้นไปด้านบนจากนั้นเธอก็ใช้มีดกระหน่ำแทงตัวประหลาดที่นอนอยู่จนมันตายคาที่ทำให้ตอนนี้ตัวประหลาดตายไปแล้วหนึ่งตัวหลังจากนั้นโซชาก็รีบวิ่งหนีเข้าไปในป่าในเวลาเดียวกันนั้นที่บ้านของชายแก่ก็เกิดมีเสียงประหลาดดังขึ้นด้วยความตกใจเขาจึงยิงปืนใส่ประตูทันทีแต่ปรากฏว่าคนที่โดนยิงคือบาเทคนะครับอุตส่าห์หนีรอดจากบาทหลวงมาได้แต่สุดท้ายก็มาโดนยิงตายอยู่ดีตัดกลับมาที่โซชาเธอวิ่งหนีไปเรื่อยๆจนไปเจอตำรวจที่กำลังเข้าเวรอยู่แถวนั้นพอดีเมื่อตำรวจรู้เรื่องราวทั้งหมดเขาจึงรีบขับรถหนีออกจากป่าทันทีแต่ระหว่างทางตำรวจก็ดันขับรถไปชนกับอะไรสักอย่างด้วยความสงสัยตำรวจก็เลยลงรถไปดูและปรากฏว่าสิ่งที่ตำรวจชนไปมันคือตัวประหลาดตัวสุดท้ายนั่นเองและตำรวจก็โดนมันฆ่าโดยการเอาขวานสับตัวขาดครึ่งจากนั้นมันก็จะไปเล่นงานโซชาต่อแต่เธอก็ยังมีสติเธอรีบเข้าไปขับรถตำรวจทันทีและยังไม่หมดแค่นั้นด้วยความโกรธแค้นเธอใช้รถตำรวจเหยียบไอ้ตัวประหลาดเนี่ยจนมาตายคาถนนเมื่อเธอมั่นใจว่ามันตายแน่นอนแล้วเธอก็ขับรถออกไปจากป่าทันทีแต่ทว่าในกลางดึกคืนนั้นก็มีชายขี้เมาสองคนเดินไปเจอร่างของตัวประหลาดที่นอนอยู่บนถนนและที่สำคัญมันยังไม่ตายรวมถึงตัวประหลาดที่อยู่บ้านด้วยนะครับมันยังไม่ตายขนาดโดนแทงไปตั้งหลายทีแต่ดูเหมือนว่าตำรวจจะรู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้วนะครับเพราะว่ามีแสงไซเรนอยู่หน้าบ้านมันด้วย และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคืนผวาป่าไร้เงาหนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวสยองขวัญทั่วไปนะครับที่ตัวละครของเรื่องค่อนข้างจะโง่ทุกตัวเลยมันก็เป็นเรื่องปกติของหนังแนวนี้เนื้อหาส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากหนังจะเน้นฉากชวนอ้วกซะมากกว่าโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ